เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบไมค์นะคะ เป็นไมค์สายยี่ห้อ K-Power นะคะ รุ่น PGA 58 เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงแล้วก็มาดู character ของไมค์ตัวนี้กันนะคะว่าให้เสียงออกมาเป็นลักษณะไหนค่ะ ฮัลโหล1 2ทดสอบเช็ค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  test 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 ทดสอบเช็ค one two ฮัลโหล1 2แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบกับไมค์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไมค์แบบถูกกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเสียงมันให้เสียงแตกต่างกันยังไง ถ้าเราไม่ได้เปรียบเทียบ ก็จะไม่ทราบว่าที่ปลายเสียงของแต่ละเสียง หรือว่าที่โทนแหลมของไมค์แต่ละตัวเนี่ยจะให้เสียงที่ต่างกันนะคะ อันนี้เป็นไมค์รุ่นถูกฮัลโหล1 2เห็นไหมคะ เสียงต่างกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไมค์รุ่นถูกเสียงแหลม ก็จะออกมาน้อย แล้วก็ความชัดเจนของเสียงก็จะน้อยกว่า ฮัลโหล1 2ทดสอบ ทดสอบ อันนี้ในการปรับ volume ทุกอย่างจะเป็นการปรับแบบเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ยกเว้นเปลี่ยนแค่ตัวไมค์อย่างเดียว ทดสอบเช็ค one two อันนี้เป็นไมค์รุ่นนี้นะคะ เป็นไมค์ที่เหมาะที่จะเอาไปใช้ทั้งไมค์พูดแล้วก็ไมค์ร้องเลยนะคะ